เราก็ต้องลงไปดูว่าหัวกะโหลกมีขยะอุดตันไหม บางทีเป็นกางเกงในเสื้อชั้นในแมสถุงพลาสติกถุงยางอนามัยบางทีมันไปติดอยู่ตรงนั้นพี่ที่นอนเครื่องซักผ้าเครื่องทำน้ำร้อนตู้เฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆครับตู้เย็นมีครับมีมีมีโผล่เข้าไปในนั้นมีโอ้หนักมากครับ <laughs> บางทีเขากำลังตัดต้นไม้นะเราบอกพี่ตัดมาทำไมเขาก็บอกว่าเอ้ามึงมีหน้าที่ทำมึงก็ทำไปดิขอสำนึกนิดนึงว่าเอออย่าอย่าทิ้งขยะลงไปในคลองเลยครับ ทั้งเศษไม้กิ่งไม้แล้วก็อะไรกิปะถะผมก็ พยายามทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์เมื่อเราสมัครใจมาทำตรงนี้แล้วเราก็เหมือนกับคนของประชาชนในส่วนที่เราช่วยเขาได้เราก็จะทำให้ดีที่สุดหน้าที่ที่เราทำขอให้คุณตั้งใจทำเราแค่ส่วนเล็กๆอ่ะเหมือนกับในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านบอกว่า ถึงเราแค่ส่วนเล็กๆก็ช่างเราก็ยังมีคุณค่า